อันนี้ มันจะมีมาเฉพาะช่วงเทศกาลใกล้ปีใหม่เนี่ย ช็อกโกแลตนี่ไม่ช็อกเอ้ยอะไรอ่ะ อันนี้ช็อกโกแลตบางไว้แผ่นทองหนึ่งสลึงอีกเดี๋ยว ว้ายหมด อันในส่วนที่น้องคินเปิดนี่ก็อ่ะ โอ เอ็ม จี ไหมคะ ชาวเน็ตตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ฮ่องกงค่ะ ทำไมงงอะไร งงอะไรเจ้าเนตวันนี้นะคะดิฉันไปซุปเปอร์มาแล้วดิฉันเห็นอันนี้ มันจะมีมาเฉพาะช่วงเทศกาลใกล้ปีใหม่เนี่ยมันจะมีแบบนี้ออกมาให้เราได้เล่นกันว่ามันจะเปิดตามวันสมมุติเราซื้อให้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาเราก็ให้ไปเลย เปิดไล่ตั้งแต่วันที่หนึ่งอุ้ยลุงลังมากเออเอาไป เอาเป็นว่าเปิดตั้งแต่วันที่หนึ่งอันนี้เห็นปะอย่างกล่องเนี้ยมันจะจบวันที่ยี่สิบสี่ก็คือเป็น Christmas Eve get ไหมมันจะแบบไล่ไปเลยเปิดวันที่หนึ่งนะค่อยๆไล่เปิดทีละวันแต่อย่างพวกเราคืออะไรคะวัยรุ่นใจร้อนมันจะมานั่งเปิดทีละวันไม่ทันกินค่ะเราก็แกะแกะไปเลยนี่พอดีว่าเห็นมาเราเจอมาสามแบบนี้เราก็เลยซื้อมาหมดเลยเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆเปิดให้ดูแล้วกันอย่างเยเนี่ยปะปะพริกอันนี้เด็กๆน่าจะชอบให้น้องคินแกะดีกว่าจะบอกว่าอันนึงเนี่ยตกอยู่ที่ร้อยกว่าบาท เยนี่ก็ร้อยกว่าบาทเหมือนกันส่วนเยนี่เกือบห้าร้อยมั้งไม่แน่ใจว่าที่ไทยมีหรือเปล่านะคะอ่ะแกะก่อนเลยอันนี้มาเราไล่ตั้งแต่วันที่หนึ่งเลย อุ้ยยังไม่เจอเลยอ่ะเจาะนี่เจาะนี่ ในนี้มีอะไร ช็อกโกแลตนี่ไม่ช็อกอุ้ยอะไรอ่ะ อันนี้วันที่หนึ่งอุ้ยมึงว่าแล้วทำไมมันมันร้อยกว่าบาทช็อกโกแลตบางไว้แผ่นทองหนึ่งสลึงอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบออกมาให้ดู ว้าย ว้ายหล่นหมด มึง เหมือนทองหนึ่งสลึงนะดูสิความบางอะเอ็นดูไหมแล้วมันเป็นรูปกวางนะมันเป็นรูปกวางนะแต่อันนี้ไม่ได้กินแล้วเพราะว่าตกพื้นอดนะคะตกค่ะ <laughs> วันที่สองก่อนวันที่สองกินวันที่สองก่อนคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันหมดคิดว่าเป็นลายสัตว์ต่างๆนะ นี่นี่เป็นรูปขนมปังผิง อ่ะแล้วก็สามไล่ลงมาเลย เอาเฮ้ยเอาออกมา กินฟอยล์ กินฟอยล์แล้วมันกินไม่ได้อันนี้กินไม่ได้ อ่ะก็เดี๋ยวนี้ก็เป็นช็อกโกแลตหมดเดี๋ยวโฟค่อยมาแกะแกะแล้วก็ insert ให้ดูนะว่ามันเป็นลายอะไรยังไงบ้างนะเพราะว่าตอนนี้ลุงลังมากอ่ะต่อไปเยนนี่บ้างดีกว่าเยนนี่แพ้ขึ้นมาอีก step หนึ่งอ่ะอันนี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะชอบกินช็อกโกแลตยี่ห้อนี้กันอยู่แล้วใช่ไหมคะ ใช่ไหม high five วันที่หนึ่งอยู่นี่อู้ อ้าวอันที่หนึ่ง อ่ะสอง อุ้ยสองก็เหมือนหนึ่ง อ่ะสาม อ่ะอีกจะเหมือนกันทุกวันเหมือนกันไปแล้วสามวันไม่ได้นะ คือชาวเน็ตมันเป็นห่อช็อกโกแลตอย่างนี้นะคะ แต่ว่าอ๋อเขาบอกอยู่แล้วข้างหลัง โถ เขาบอกอยู่แล้วว่ามีอีนี่สิบเอ็ดอัน มีเยนี่สิบสองอัน แล้วก็มีเยนี่หนึ่งอัน อันใหญ่สุด เขาบอกมาอยู่แล้วนะ เราก็แหมทำเป็นแบบลุ้นนะเนาะชาวเน็ตเนาะ อันใหญ่สุด อันใหญ่สุดที่น้องคินเปิดนี่กด อ่ะ อ่ะ โอ เอ็ม จี ไหมคะ โอ เอ็ม จี เลย อันนี้ก็เด็กกินได้แล้วก็กินเสร็จก็ไปแปรงฟันแล้วกัน อ่ะ อันนี้ให้น้องคินเลย ให้น้องคินไปเลย
ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับ
ส่วนอันนี้ที่ซื้อมาราคาสูงสุดนะคะ ประมาณเกือบห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็เหมือนเดิม จริงๆคิดว่าเขาใช่ เขามีบอกข้างหลังเหมือนกันว่ามันมีอะไรเนาะ แต่ว่าเราจะไม่ดู เพราะว่าเราอยากลุ้นวันที่หนึ่งมาเลยจ้ะ ช็อกโกแลตลูกกวาง อันที่สอง อุ้ยอันนี้น่ารักดีนะ ช็อกโกแลตหมีที่สอง สาม สี่ อุ้ยอันนี้เป็นกลมๆ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ทำไมมันมองไม่เห็นแล้ว เอาเอาเอาท้าย สุดท้ายคือตกลงพื้นหมดจ้า เฮ้ย อ่ะ สุดท้ายนะคะ ยี่สิบสี่ สุดท้ายนะคะ โอ้ยคินดูนี่ รู้จักไหมซานตาคลอสอะ รู้จักหรือเปล่า Santa Claus is coming to town ตึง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  โอเค อันนี้ก็เหมือนเดิม เขาบอกอยู่แล้วนะ เยกลมๆมีเก้าลูก แล้วก็เยสีขาวมีหก เจ้ากวางทองมีหนึ่ง เยนี่มีเจ็ดนะหมีมีเจ็ด แล้วก็ซานต้ามีหนึ่งนะคะ เขาก็จะอธิบายหมดเลยว่าแต่ละอันคือเป็นช็อกโกแลตอะไรรสอะไรอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษไม่สะดวกอ่านไม่ถนัดเท่าไหร่ ใครสะดวกก็ไปนั่งอ่านเอาเองแล้วกัน เอาเป็นว่ามีเท่านี้ส่วนในเยนี่เราจะกลับมาเปิดดีไหมคะชาวเน็ตชาวเน็ตว่ายังไง โอเค เปิดใช่ไหมได้ เนี้ยน่าจะแบบเหมาะกับเด็กเล็กๆอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ไม่แนะนำนะ เพราะว่าเย็นเนี่ยแกะเราไม่เน้นช็อกโกแลตเน้นฟอยล์เน้นกินฟอยล์ตรงเนี้ยเอาเป็นว่าเด็กหนึ่งขวบไม่แนะนำแล้วกัน อันแรกที่นางลุงลังนะแล้วกลัวนางกินฟอยล์เดี๋ยวเรามาแกะให้ละกันน้องคินน้องคินตบมือก่อนตบมือก่อนถ้าเกิดชอบใจตบมือก่อนตบมือก่อนตบมือตัวเองไม่ใช่ อันนี้พวกแกะแบบเร็วๆเพราะว่ากลัวน้อง <laughs> กลัวน้องกินฟอยล์ อันนี้เขามีบอกไหมเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง อืมไม่ได้บอกแต่คิดว่าเป็นช็อกโกแลตบางๆเหมือนกันหมดนะแล้วใครจะกินคะงานนี้ กินที่สิวมันถามหาไปอีก มึงแต่ว่าถ้าเกิดแบบใครรู้สึกว่าลำบากอ่ะเดี๋ยวฉันจะลองแนะนำวิธีนี้ดูสิใครรู้สึกว่ามันลำบากอะนะ คุณพ่อคุณแม่แบบโอ้ไม่ไหวแล้วลูกก็แบบลุ้นมากอยากจะได้อยากจะรู้ แนะนำแบบนี้ไปเลย อ่ะ <laughs> แนะนำแบบนี้ไปเลยนี่มันก็จะเป็นตัวต่างๆเลยมีซานต้ามีนกมี snowman มีทหารมีหมีมีกระดิ่งมีอะไรเงี้ยก็น่ารักดีนะมีกล่องของขวัญ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้ว ต้องลาใครชอบอะไรแบบนี้ดิฉันเป็นคนชอบมากชอบแบบนี้แหละตบมือเลยตบมือหน่อยโอเคชอบใจ ถ้าเกิดใครชอบอะไรงี้ก็ซื้อตามได้เลยนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบอะไรแบบนี้มาก เดี๋ยวลองชิมสิ อืม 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 ก็ช็อกโกแลตอะ
มี มีเด็กอยากกินแล้วมึง
มามานั่งนี่ อันนี้กำลังฝึกเป็น YouTube อยู่นะยูทูบเบอร์ เดี๋ยวลองก่อน บ๊ายบายก่อนน้องกินบ๊ายบาย สงสัยจะไม่ได้เรื่องได้ราวแล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่เราจะไปไหนติดตามด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบายตบมือแปะๆเร็วตบมือแปะๆตบมือแปะๆตบมือแปะๆน้องคิดตบมือเร็ว เขาเคยเก่งกว่านี้นะคะช่วงเนี้ยตอนที่ไม่มีกล้องบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า เตะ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 น้องเป็นสายแดนซ์นะคะช่วงนี้โอ้โห คนเขาได้ยินเสียงเพลงไม่ได้ ชอบที่สุดคือเพลงอะไรคะน้องคินเลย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 แปะแปะบอกเลยว่าคนนี้เขาไม่ฟังนะ Baby Shark เนี่ยไม่ฟังนะ ไปดีกว่า